แลมโบกินี่ คันละ 500,000 600,000 มีไหมครับไอ้เสม
อยู่ไส
ของเรามีสองคัน
แลมโบ
แลมโบนี่แหละ มา นำมาอีกแล้ว
500,000
500,000 500,000 กว่าๆ นี่แหละ
อยู่ไส พาไปเบิ่งดู
อ้าว สองคันนั่นแหละ ติ๊กเกอร์คาดกลาง
โอ้ย X Series
เทาแลมโบไหม
เออ กะสีเทาแลมโบ เจ้าบ่ได้ว่าเทาแลมโบได้ว่าหั่นนี่ เจ้าว่าแลมโบเนาะ เออ มา ไอ้หน้ารอ
ซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์
เออ
นะ เอาแคปด้วยนะ แคปสองคันเลยมา
แคปสองคัน
มองมาเบิ่งเดี๋ยวว่าตาเบิ่งเป็นสีประตูวะ
เออ โอ้ย
ตาประคำขี้เยอะเหลือเกิน
เอา
มา
รีวิวเลย
All New X Series 1.9 Blue Power เทาแลมโบ
จ้า
ปี 2022 23 เปิดห้องเครื่องอีหล่า เปิดห้องเครื่อง
เปิดห้องเครื่องเลยบ่ โซ่ห้องเครื่องให้นะ
คันใดกันแน่
อันนี้เจ้าก็ไปเปิดคันนั้น ข่อยสิเปิดคันนี้ เออย่างสวนกันเป็นตลาดนัดได้ไหม อ้าว
เบิดแล้วเบิดเลยเด้อ จ้า สองผัวเมีย ออกมารถแพ็คคู่
เออ
หรือว่ามีหมู่มีเพื่อนกำลังจะออกรถเมือบ้านปีใหม่นี่ ซื้อแม่งเลยคนละคัน
จ้า
ซื้อคนละคันเลย มันจะได้แบบขี่รถไปพร้อมกันเนาะ
เออ เป็นแก๊งกันเลย
เฮ้ย กลับบ้านไปพร้อมกัน โอ้ย ออกพร้อมกัน มันจะได้แบบว่าบ่ลืมหน้ากัน
รถทีม
รถทีม
รถแก๊ง เครื่องเดิมๆ สวยๆ
เดิมทั้งสองคันเลย รถสวยไม่เฉี่ยวไม่ชน เครื่อง 1,900 แผ่นเพจเดิม ร่องแก้มเดิม ฝากระโปรง น็อตไม่ขยับ
จ้า
ไมล์หลักหมื่นกิโลเมตร
จ้า
ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน X Series
จ้า
นะ สปอยเลอร์หลังกันสาด
จ้า
ขัดตอบกระบะ ขัดตัดขอบกระบะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ล้อแม็กเวล ยางขี้กาก
เออ
ยางขี้กาก ยางดอกเบิดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ไหม
เออ
บ่ยาก ส่วนคันนี้ล้อใหม่ยางใหม่ คันนี้เปลี่ยนยางใหม่ไว้แล้ว
กระบะไลเนอร์ไม่มี ใส่แล้วมันไม่ซิ่ง
ใช่
ถ้าผู้ใดอยากได้แล้วใส่ให้
ใส่ให้บ่ยาก
จ้ะ จัดให้เลย รอๆ ปานนี้ มาเอา แลมโบบ่
599,000
จ้า
ผ่อนเพียงแค่ 9,000 10,000
แม่น มาเลย เฮ็ดอาชีพอิหยังอยู่ พนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมา
เดี๋ยวพี่ไล่เอง เดี๋ยวพี่ไล่เอง
เออ เอาไล่ เอาเลยไปสโลแกน
คนไทย คนไทยมีกี่อาชีพ
โอ้ เยอะแยะ
นะ
ไหนเล่าสู่ฟัง เล่าสู่เขาเจ้าฟัง
เกษตรกร ค้าขาย พนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้าง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดสวน แม่บ้าน รปภ. กรีดยาง ขับวิน ขับแกร็บ ขับหกล้อ ขับ 10 ล้อ ขับแมคโคร ตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เลี้ยงหมู เลี้ยงหมา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ค้าขายรถเร่ หาบเร่ แผงลอย ตลาดนัด คลองถม ประมง ประมง นะ หว่านแห ก่นปู นะ ข้องขี้กะปอม นะ ก่นแง้ นะ ซิดเบ็ด ตกเบ็ด นะ
ซ่อมเทา ขุด เผือก ขุดมัน
มันจะนั่งหยัง
หักหน่อโจด
จะนั่งเฮ็ดหยัง
นั่งฟังเจ้าอะไรอาชีพ หลายโพดเว้ย ทุกอาชีพซะ ว่าง่ายๆ
เออ ใช่
มาเลย ผู้ใดอยากซื้ออยากหากับเฮา บ่ว่าสิเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะจ๊ะ ฟรีทุกค่าดำเนินการ จำไว้ เพจแท้ เพจจริง ช่องจริง ไม่มีเก็บเงินทุกกรณี เออ เจ้าต้องเห็นหน้ารถก่อน เห็นเบิ่งรถ เซ็นสัญญาก่อน จะจั่งโอนเงิน อย่าไปหาโอนเงินให้เขาพี่น้อง นะ ซุมมิจฉาชีพมันเว้าปากหวานตั๊ว
<laughs> นี่ คนแท้ด่าแป๊ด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 
เออ มันก็สิตอบไว ส่งให้เจ้าเบิ่ง X Series ข่อยขาย 500,000 นี่มันก็สิไปขายแสนเดียว เจ้าอย่าไปเชื่อมันนะ มาซื้อนำข่อยช่องจริง แล้วก็ฝากกดติดตามช่องบิ๊กสระแก้ว รถแท้คนแท้ไว้ด้วยจ้า